สวัสดีครับ ช่องผมรุ่งแสง time line ช่องผมจะแบ่งปันความรู้ด้านโหราศาสตร์ 3 ด้านด้วยกัน 1. โหราศาสตร์ไทย 2. โหราศาสตร์วิชาลายมือ 3. โหราศาสตร์ดวงจีนบวกฮวงจุ้ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยใช้โหราศาสตร์ไทย เป็นเครื่องมือ ในการพยากรณ์ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และจะได้ไม่พลาดศาสตร์อีก2ด้านนะครับ ซึ่งศาสตร์ด้านฮวงจุ้ยกำลังอยู่ระหว่างการตัดต่อและจัดทำ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับ ท่านที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เหตุการณ์ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2567 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มาดูกันที่จุดลัคนากันก่อนครับ จะใช้ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าการที่จรในภพเรือนอริ จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ในช่วงนี้ ควรใส่ใจเรื่องสุขภาพ หรืออาจติดปัญหาหรืออุปสรรคบางอย่าง ที่อาจ ไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามหรือหุ้นส่วนสัญญาต่างๆ เรื่องใดเรื่องหนึ่ง บางคนอาจเกี่ยวกับการทำสัญญากู้หนี้ยืมสินก็เป็นได้ครับ แต่จะส่งผลในทิศทางที่ดี เรื่องการเงินและโชคลาภจะใช้ดาวพุธเป็นดาวเจ้าการที่จรลอยในภพเรือนอริ และมีดาวอาทิตย์กุมร่วมอยู่ด้วย แปลความหมายว่าอาจได้รับโชคลาภ และการเงินจากการ เข้าชิงหรือการแข่งขันอะไรบางอย่าง หรือจากการรับจ้างบางอย่างที่ต้องผ่านการแก้ปัญหาเสียก่อนจึงจะได้มา ซึ่งรายได้นั้นจะได้ ผ่านมาจากคู่ครองหรือเพศตรงข้ามหรือหุ้นส่วนสัญญาต่างๆ ซึ่งอยู่ในช่วงไม่เกินวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 แต่พอผ่านวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ไปแล้ว เงินก็จะเข้ามา ผ่านฉลุยแน่นอนครับ แต่ในช่วงนี้ไม่ควรประมาทเรื่องรายจ่ายควรประหยัดและ อดออมไว้ก็ดีครับ บุตรหรือบริวารอาจมีการเดินทางไกลเพื่อไปแสวงหาความสำเร็จที่ดีมาให้ ซึ่งจะพบกับโชคลาภความสำเร็จที่ดี หรือสิ่งใหม่ๆ การลงทุนการเก็งกำไรต่างๆ จะก่อให้เกิดโชคลาภ ความสำเร็จที่ดี อาจหมายถึงการลงทุนแล้วส่งผลงอกเงยมากกว่าเดิมแบบคาดไม่ถึงเลยครับ ซึ่งจะนำมาด้วยรายได้ อีกทางหนึ่งครับ เรื่องการงานจะใช้ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าการ ซึ่งจรได้ตำแหน่งมหาจักรในภพเรือนปุตตะ แล้วส่งผลในเรือนสุภะซึ่ง เป็นความหมายที่ดี เรื่องหน้าที่การงานกับสิ่งใหม่ๆ การลงทุนใหม่ๆ ก็จะส่งผลดีเจริญก้าวหน้า และราบรื่นดี การมี การเดินทางหรือการต่างประเทศ หรือติดต่อกับคนต่างประเทศ ด้วยก็ได้ โดยเฉพาะ งานทางด้านที่เกี่ยวกับผู้ที่อ่อนกว่าเด็กๆยังรวมถึงสินค้าและบริการที่เกี่ยวกับเด็กหรือวัยรุ่น จะส่งผลดีมากกว่าใครครับ หรือบุตรหรือบริวารจะนำพาหน้าที่การงานมาให้ และพบกับงานที่ดี บุตรหรือบริวารให้คุณ ให้ความช่วยเหลือที่ดีนะครับ แต่ควรระวังความเครียดที่จะตามมากับงานด้วยนะครับ ถ้าใครที่กำลังหางาน ก็จะได้งานใหม่ๆที่ท้าทาย ถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่แล้ว บริวารจะให้ความร่วมมือที่ดี ช่วยทำให้งานสำเร็จลุล่วงด้วยดี อาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ๆให้มาทำก็ควรโชว์ความสามารถให้เต็มที่เลยนะครับ รับรองสำเร็จและผ่านไปได้ ด้วยความภาคภูมิใจของทั้งตัวเองและของผู้ใหญ่เจ้านาย ซึ่งจะหนุนให้ท่านดูโดดเด่นขึ้นนั่นเองครับ เรื่องความรัก เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์ไม่ค่อยหวานชื่นสักเท่าไหร่ เหตุเพราะมีดาวเสาร์กุมภพเรือนเรื่องคู่อยู่ ค่อนข้างนาน จะเกิดความทุกข์ความกังวลเรื่องคู่ ซึ่งอาจไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกัน และบางคู่อาจตีตัวออกห่าง แต่ถ้าเป็นคนโสด เรื่องคู่หรือเพศตรงข้าม ดูไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่นะครับ แต่มีบางคน ไปพบความรักในต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นได้ครับ หรือรอเวลาเปิดเผยตัว ด้านไหนที่เป็นด้านที่ดีๆ ก็ให้เสริมแข็งแรงขึ้น ด้านไหนที่ควรระวังก็ให้ตั้งรับปรับแก้ แล้วไทม์ไลน์ของท่านจะเปลี่ยนไป คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ